อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าได้ยินชัดเจนนะฮะวันนี้เรามาคุยกันนะครับในคลิปพิเศษนะครับกับเรื่องราวที่น่าสนใจในวงการ volleyball นะก็อยู่เราสองคนเช่นเคยนะครับคุณดิษฐ์ธนดิษฐ์ประสมเนตรและผมปลั๊กภูมิเรศเอี่ยมเชยเอ่อวันนี้เนี่ยอาจจะขอพักเรื่องของนักกีฬาย้ายทีมไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆว่ากันมันก็ยังยังมีกำหนดเวลามีความชัดเจนที่รอให้มันมีการเคลียร์เพิ่มเติมแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งประเด็นคุณดิษฐ์ที่หลายๆคนให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจนั่นก็คือในเคสของหลักๆเลยนะหลักๆเลยเนี่ยน่าจะหนีไม่พ้นเคสของเพียวแล้วก็บิ๋มสองสาวไทยที่อยู่ในตุรกีเนี่ยก็คือโดยปกติอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องมาให้ความสำคัญหรือว่ามานั่งสนใจเยอะเป็นพิเศษขนาดนี้แต่ว่าครั้งนี้มันอาจจะมีกรณีนี้ได้ก็คือสองคนนั้นมีโปรแกรมต้องแข่งต่อระดับสโมสรแต่มันจะทับซ้อนกับโปรแกรมทีมชาติถูกไหม
<laughs> ครับ ครับ ถูกครับใช่ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยวันนี้เราสองคนนะก็เลยจะมาไขข้อข้องใจเคลียร์ให้มันกระจ่างนิดนึงว่าโอเคล่ะไอ้เคสแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีฝ่ายไหนผิด
ทางออก
ฝ่ายไหนถูกเออหรือว่าทำไมเพราะอะไรทีมต้องปล่อยมาทั้งที่นักกีฬาควรจะช่วยทีมอะไรแบบนี้สโมสรผิดไหมสมาคมผิดไหมอ่าวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาไขข้อข้องใจตรงนี้กันสักเล็กน้อยอ่ะเชิญคุณดิดเลยเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้
เออ ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าปีเนี้ยลีกตุรกีมัน delay ไปเนาะล่าช้าไปเพราะว่าเนื่องจากเกิด
เออ
เหตุการณ์แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวหลักๆนะเนาะอืมอืม
อ่ะ ก็เลยต้องหยุดไปสักโอ้หลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะ
ครับครับใช่
อ่ะมันก็เลยทำให้ตารางแข่งขันเนี่ยมันก็เลื่อนตามไป
อืม
ทีนี้มันก็มีปัญหาโดยที่ว่าอ่ะปกติลีกตอนเนี้ยลีกปกติโปรแกรมก็จะจบประมาณสิ้นเดือนเมษา
ครับ
แล้วรอบเพลย์ออฟก็จะเข้าไปอยู่ในเดือนพฤษภา
อ่าฮะ
อ่าซึ่งถ้าเป็นฤดูกาลที่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตัวบิ๋มเพียวอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกันเพราะว่าปีที่แล้วซาลิเย่ไม่มีลุ้นเข้าหนึ่งในแปด
อ่าคือคือไม่ได้ไม่ไม่น่าจะต้องต่อเวลาพิเศษไปกลับตามโปรแกรมอืมอืม
อ่าใช่ อ่าใช่แต่พอปีเนี้ยทีมอะมีลุ้นที่จะติดหนึ่งในแปดซึ่งถ้าติดหนึ่งในแปดมันต้องไปเล่นเพลย์ออฟต่อซึ่งอาจจะเล่นเพลย์ออฟต่อแล้วมีลุ้นอ่าชนะขึ้นมามีลุ้นไปได้คว้าตั๋วได้เล่นถ้วยรอง
ครับ อืมอืม อ่า
คงไม่ถึงถ้วยใหญ่หรอกอาจจะเป็นถ้วยรอง
ครับ อืม
ของยุโรปอะไรเงี้ยก็มีความเป็นไปได้อยู่ยังไม่ยังไม่ปิดประตูซะทีเดียวถูกไหม
ครับ อืมใช่
อ่าทีนี้ทำไงล่ะทางทีมชาติไทยก็มีโปรแกรมการแข่งขันซีเกม
ครับอ่า
นะซึ่ง volleyball เนี่ย ก็จะเริ่มวันที่เก้าซีเกมเนี่ยเริ่มแข่งห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภา แต่ volleyball เนี่ยแข่งวันที่เก้าถึงสิบสี่พฤษภา
อืม ครับ ครับ
อ่าแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะ <coughs> ก็ถ้าว่าตามกฎระเบียบนะ ไม่เกี่ยวกับเงื่อนไขสัญญาอะไรของน้องนะ
อา อืม
ตามกฎระเบียบของ เอฟ ไอ วี บี เลย
ครับ
คือถ้าทีมชาติมีโปรแกรมการแข่งขันที่ถูกรับรองโดย เอฟ ไอ วี บี และสหพันธ์ของทวีป
อืม
อ่าในที่นี้คือเอ
ครับ
วี ซี
อืม
เนี่ย ทางสมาคมต้นสังกัดเนี่ยสามารถเรียกตัวนักกีฬากลับมาได้ก่อน สิบสี่ วันก่อนเริ่มการแข่งขัน
ไม่ว่า
อันนี้มัน
สโมสรจะมีภารกิจหรือติดโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่ ถูกไหม
อ่าใช่
อืม อืม
ซึ่งซึ่งอันนี้มันเป็นเป็นเป็นกฎของ เอฟ ไอ บี ระบุไว้เลยว่าเป็นใน Sport Regulation เลย
ครับ อา
ว่า
อา
สมาคมมีสิทธิ์เรียกตัวนักกีฬากลับมาก่อน สิบสี่ วัน
ครับ อืม
อ่ะ อันนี้คือกฎ อันนี้คือว่ากันตามไม้บรรทัด
อืม
นะฮะ อ่ะ อันนี้คือข้อเท็จจริง อ่ะ ว่ากัน ก็แจ้งให้ทราบกันตามนี้ แต่ส่วนนอกเหนือจากนั้นว่า แล้วเขามีการเจรจาคุยกันอะไรอย่างนี้ได้ไหม มันก็มีทางเป็นไปได้ แต่อันนั้นเราก็คงไม่ไม่ได้ไปล่วงรู้
อืม
ว่าเขาประสานงานหรืออะไรกัน แล้วสุดท้ายตัวบิ๋มกับเพียวจะได้กลับมาวันไหนหรืออะไรยังไง
ไหม อา
เออ
ครับ
นะฮะ
อืม ๆ คือคือต้องบอกว่า
เพราะว่าอย่างอย่างที่เราเห็นในชาติในยุโรปเงี้ย อย่างที่เราเห็นบางคนเขาก็แจ้งไปที่สมาคมว่า
ครับ อืม ๆ อาใช่
เขาขอพัก เพราะบางคนเล่นจนถึงรอบชิงถ้วย
อืม
ซี วี ถ้วยใหญ่เงี้ย มันก็จะกินมันประมาณนู่นอ่ะพฤษภาถูกไหม
ครับ อืม ใช่พฤษภา
อ่าเขาอาจจะแจ้งอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยอย่างตัวท็อปท็อปอ่ะบอสโควิดเอโกนูเงี้ย ขอพักไม่เล่น วี เอ็น แอล ช่วงสัปดาห์แรกๆ บอสอาจจะไม่เล่น
ครับ
วี เอ็น แอล หมดเลย ใช่ไหมเอโกนูมาสัปดาห์ที่สามมั้งถ้าจำไม่ผิด
อืม ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องคุยกัน
อา ใช่
อ่าฮะ
ๆ คือจะบอกงี้ว่า ที่เรามาคุยกันวันเนี้ย มันไม่ใช่เฉพาะเคสของเพียวกับบิ๋ม แต่ว่ามันเป็นเคสมาตรฐานทั่วโลกที่กฎ
อ่าซึ่งเป็นระเบียบที่ใช้กันทั่วโลก
ข้อบังคับ อา ใช่ เขาระบุไว้แบบนี้ ดังนั้นเนี่ย อ่า ก็ถึงบอกว่ามันไม่มีใครผิดใครถูก ก็คือมันว่ากันตามกฎ คือกฎระบุไว้อย่างเงี้ย ก็คือมันสามารถทำได้ตามกฎที่ระบุ โดยที่ยังไม่ได้ไปลงลายลักษณ์อักษรของ detail สัญญา ซึ่งโอเคในสัญญาอาจจะลงไว้อีกก็ได้
อ่า
อันนี้ อันนี้เราก็ไม่รู้ คือ
อืม
สมมุติสัญญาบอกว่านักกีฬาคนนี้ต้องกลับมาช่วยทีมในช่วงนี้ ถึงแม้ว่ามันจะทับซ้อนกันอะไรเงี้ย อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึง แต่นี่คือเป็นเรื่องกลางๆที่ถูกวางเอาไว้แล้ว แล้วก็ครอบคลุมเอาไว้แล้วนะ ขณะที่ในเคสของต่างประเทศอย่างที่คุณดิดบอกอ่าเรื่องนี้จริงๆเราเห็นกันบ่อยแต่ผมว่ามันอาจจะดูแล้วเหมือนผลกระทบกับกับความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลบ้านเรามันน้อยเพราะว่าอย่างจีนยกตัวอย่างอย่างจีนที่จูถิงขอพักบ้างอิตาลีที่เอกนูขอพักบ้างเนี่ยมันอาจจะแบบไกลตัวแล้วก็เขาก็นักกีฬาเยอะแต่พอในบ้านเราอย่างเงี้ยนะมันเหมือนแบบมันใกล้ตัวนิดนึงมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันได้เหรอวะมันถูกต้องเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
อืมซึ่งตรงนี้เราก็แค่อยากจะมาบอกว่าเออมันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวว่าไประบุอะไรในสัญญาของน้องอะไรกันซึ่งมันเป็นกฎใหญ่ของ
อืม อ่า ครับ อืม
เอฟ เอ บี อยู่แล้วเท่านั้นเอง
ครับอืมอืมแต่ทีนี้เนี่ยกฎก็ว่ากันตามกฎแต่ลึกลงไปในรายละเอียดสมมุติว่าสโมสรไม่ให้มาจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะเจรจากันได้ถูกไหม
ใช่ครับอันนั้นอยู่ในขั้นอยู่
กับสมาคมอืม
ใช่ก็ต้องคุยกันไงอย่างที่บอก
อืม
เพราะอย่าลืมว่าในอดีตในซีเกมที่พม่า
ครับ
มันมีเหตุการณ์ที่นุสลามมาบินมาเล่น
รอบลึกๆอ่า
แค่รอบลึก
อ่าอ่า
ๆก็คืออันนั้นก็อาจอาจผมไม่ทราบเบื้องลึกเบื้องหลังนะว่ายังไงแต่มันก็อาจจะผ่านในการเจรจามาแล้วหรือเปล่าว่าอ่ะโอเค
ครับ อืม ครับ
ให้กลับอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าขอไว้หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ไม่รู้ในดีเทล
ครับ
ครับ
อืม แต่เคสนี้ก็ผมว่าก็ไม่แน่นะเคสนี้สุดท้ายอ่าถ้าถ้าถ้าถามในมุมผมเนี่ยณเวลานี้เนี่ยเคสนี้สุดท้ายมันก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆเคสที่ผ่านๆมาก็ได้คือโอเคต้องกลับมาแต่ถ้ามันแบบไม่ทันจริงๆอ่ะมันแบบยังยังมาแต่แรกไม่ได้จริงๆอ่ะก็มาช้าหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปไม่ได้แบบนั้นนะอืม
อ่า อ่าเพราะว่าถ้าถ้ามองกันจริงๆอ่ะอันนั้นสำคัญสุดก็คือนัดชิง
ครับ อ่าใช่
ใช่ไหม รอบแรกนะอื่นๆมันถ้าถามผมมันก็มันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ครับ อืม อ่า
คือคือไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีผลขออภัยพูดผิดมันก็สับคือเชื่อว่านักกีฬาไทยคนอื่นๆก็สามารถแบบ
อืม
รันทีมไปได้อะ
ครับ
คือผมก็ไม่ไม่เชื่อหรอกนะว่าไม่มีบิ่มเพียวแล้วไทยจะตกรอบแรก
อ่าคือเอาจริงๆอ่ะต่อให้ไม่มีเลยอ่ะผมว่าก็ยังแชมป์แหละเพียงแต่ว่า
นะฮะ อาจจะเหนื่อยหน่อย
ในภาพ เออในภาพที่ออกมาในมุมมองที่ออกมาจะของจะของใครก็แล้วแต่ที่มองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดถ้าไปถึงรอบชิงซีเกมแล้วมันได้แบบ full team อะไรเงี้ยมันก็เป็นเกียรติเป็นศรีแก่สมาคมนะ
อันนี้ผมไม่ทราบ
ถ้าถ้าในมอง ในในมุมในมุมแบบนั้นเนี่ยแบบอย่างน้อยเนี่ยไหมมันก็แบบเฮ้ยคืออ่าโอเคละเราจัดเต็มเอาใจแฟนๆเราให้เกียรติกองเชียร์เราให้เกียรติเจ้าภาพอะไรเงี้ยในลักษณะนั้นน่ะมันมันก็มองได้มุมนั้นน่ะอืมว่าโอเคอะ
เออ อืม อัน
ไม่ได้ไม่ได้ขอรอบชิงให้ full team เออก็ว่ากันไป
อันนั้นขอไม่แสดง ความเห็น อ่าฮะ
อืม
ครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้
ดัง อืม ดังนั้นดังนั้นคุณว่ามาหรือไม่มา
รอดูดีกว่า
<laughs>
ไม่ไม่อยาก
เออ
ไม่อยาก ไม่อยาก
เออ
ไม่อยากทายไม่อยากอะไรเลยอย่ารอดูว่าอะไรยังไง ดีกว่า ขอเป็นคนนอกคอยดูห่างๆดีกว่า
แล้วเอ่อ ในในมุมอ่ะในมุมปีนี้เอาอย่างอย่างที่เราพอทราบกันมาบ้างเนี่ยก็มีบางบางส่วนอ่ะบางส่วนบางหน่วยงานบางองค์กรที่เขา วางแผนเอาไว้ว่าจะไปดู volleyball รอบชิงชนะเลิศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าสมมุตินะเขาแบบเขามีการพูดคุยอย่างเป็นทางการนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็คงอยากจะดูแบบ full team เหมือนกันนะอารมณ์แบบนั้นน่ะ
อืม
อืมอืม อ่าก็ ว่ากันไปนะในเรื่องนี้ก็เอาเป็นว่ามันมีกฎข้อบังคับระบุแหละนะส่วนหนึ่งคือใช้คำว่าสามารถเรียกกลับมาได้ก่อนทัวร์นาเมนต์ต่างๆอ๋อโอเค ผมเมื่อกี้เราผมไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึง เดี๋ยวหลายๆท่านจะสงสัยว่าอ่ะโอเคคุณดิดบอกว่า เอฟ ไอ บี บี หรือ เอ วี ซี แต่ทีนี้ซีเกมมันก็ถูกรับรองโดย เอ วี ซี ถูกต้องไหม อ้าวคุณดิดหลุดไปแป๊บหนึ่งคือ อ่าเดี๋ยวหลายๆคนจะสงสัยเพราะว่าอ่าเดี๋ยวพอบอกว่า เอ วี ซี เอ วี ซี ก็จะไม่ใช่แค่ชิงแชมป์เอเชียหรอจะไม่ใช่แค่นู่นนี่นั่นหรออะไรเงี้ยแต่ก็คือ เอ วี ซี เนี่ยเขาก็รองรับในส่วนของซีเกมด้วยนะไม่ไม่เฉพาะมหกรรมใหญ่ๆหรือว่าระดับใหญ่ๆซะทีเดียวดังนั้นเนี่ยก็ถือว่ารายการนี้ก็อยู่ในข้อตกลงอยู่ในข้อกำหนดที่เขาระบุไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็หลักๆประมาณนี้นะฮะสงสัยคุณดิษจะติดธุระหายไปแล้วอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เอาไว้ ประมาณนี้ก็ได้นะคร่าวๆคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเอาแค่มา ไขข้อข้องใจอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้รับทราบกันนิดนึงซึ่ง หลายๆคนก็จะก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมอ่ะ ทำไมทำไมต้องเรียกกลับมาหรือแม้แต่ความคิดที่ว่าทำไมอ่ะทำไมทำไมการจะเซ็นสัญญาไปต่างประเทศเนี่ยมันต้อง ระบุในสัญญาด้วยเหรอว่านักกีฬาคนนั้นคนนู้นคนนี้ต้องมาแข่งรายการที่มันดูไม่ได้ถึงกับใหญ่มากนักอะไรขนาดนี้อ่ะก็ เอาเอาให้เข้าใจนะโดยทั่วกันว่าจริงๆแล้วต่อให้ไม่มีในรายละเอียดสัญญาก็ เรียกมาได้ตามข้อกำหนดที่คุณดิษอธิบายให้ฟังกันไปนะครับเอาวันนี้เอาไว้ประมาณนี้คร่าวๆสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับไขข้อข้องใจเล็กๆน้อยๆส่วนคลิปต่อไปจะมาพูดคุยเรื่องอะไรเนี่ยก็รอติดตามแล้วกันวันนี้เราสองคนเอาไว้เท่านี้เดี๋ยวลาไปพร้อมกันเลยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ